สวัสดีจ้าทุกคนนะ วันนี้พูดเบาหน่อยนะ เจ็บคอนะคะ วันนี้ก็เอาสูตรใหม่นะ เน้นล่างนะคะ ตัวนี้เน้นล่างนะคะ ตัวนี้จะเน้นล่างนะคะ3ตัวมา2ตัวนะคะทุกคน3ตัวมา2ตัว เดี๋ยวเราจะมาเริ่มนะ ก่อนที่จะไปเล่นก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ช่วยกันกดเพื่อจะได้มีกำลังใจในการบอกแนวทางบอกสูตรบอกคำนวณนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มนะคะว่าสูตรนี้ทำยังไงนะคะ สูตรนี้นะคะจะใช้10บนนะคะ บวกหน่วยล่างนะคะ บวก1คงที่นะคะ10บนบวกหน่วยล่างบวก1คงที่นะคะ3ตัวมา2ตัวเน้นล่างนะคะเน้นล่างทุกคน เดี๋ยวเราจะใช้10บนตัวนี้นะคะ10บน บวกหน่วยล่างตัวนี้นะคะ บวกคงที่1นะคะ มาเริ่มเลยนะคะ3บวก9บวก1นะคะ3บวก9บวก1เท่ากับ13นะคะ เราก็เอามานะคะ3นะคะ4 5นะคะ3 4 5 3ตัวนี้จะมาล่างนะคะทุกคน เลขที่มาคือเลข4นะคะ เลข4ตัวนี้นะคะ ต่อมาให้เอา0นะคะ บวก0เท่ากับ0ก็จะได้คือ0 1 2นะคะ ไม่ใช่0บวก0เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1นะ ตัวนี้ผิดไปนะ ก็จะเป็น อันนี้เราไปก่อนนะคะ เท่ากับ1 2 3นะคะ1 2 3มาเลข3นะคะ ตัวนี้นะคะ มาตัวนี้นะ แล้วก็3บวก3เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7นะคะ7 8 9นะคะ7 8 9นี้จะมาล่างหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวคอยติดตาม แต่เลือกเอานะคะ7 8 9แต่ถ้าให้แอดบีเลือกแอดบีจะเลือก89นะคะ เด่น89 ส่วนตัววิน อาจจะเอาฐาน 4 มาวิน เป็นตัววินก็ได้นะ ฐาน 4 ก็คือให้เอา 3 ตัวนี้บวกกันให้หมดนะ 7 บวก 1 บวก 7 บวก 3 บวก 1 7 บวก 3 บวก 1 เท่ากับ 11 ฐาน 4 ที่จะเอามาวิน 2 ตัวนี้คือ 1 2 7 8 เป็นไปได้ที่เลข 8 จะมานะ ฟันตัวเดียว 8 นะคะ ฟันตัวเดียว 8 แต่ถ้า 8 มันซ้ำตัดใส่เป็น 0 นะคะ ตัวนี้นะคะ ฟัน 8 ตัวเดียวนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคลิปนี้นะทุกคน อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะ